สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี นะทางช่องพังน้องฝ้ายทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มารับพี่ฝ้ายค่ะ จ๊ะเอ มารับพี่ฝ้ายอยู่ที่ป่านะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไปเราก็จะไปไลฟ์สดกล้วยให้พี่ฝ้ายอุ้ย ฝ่ายยิงไอ้กระตะโปนแล้วนี่ ยิงไอ้นาดิงกระตะโปนฮะ ไอ้บิ๊กเต่งมาหังเน่พลาแกงสัตว์ยิงไอ้นี่โดนไอ้บิ๊ก จีมาเนียแกงขีดนี่ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พี่ฝ้ายมีตุ่มมีตุ่มเฮ้ยดูดูดูโอ้ย <laughs> มาลูบลูบคลำคลำไม่ควาน ก็มารับพี่ฝ้ายนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี อยู่ที่ป่านะคะ วันนี้พามาอยู่ป่านะคะ เราก็จะช่วงนี้มันเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกแล้วเนาะนะคะ ก็มีแต่เข้าป่านะคะ คุณแม่ เอฟ ซี เพราะว่าอ่า อยู่ทุ่งนาไม่ได้แล้วนะคะ ร้องแล้วบอก อ้าว อ้าว ถอย ขออนุญาตขึ้นเสียงนะคะถอย ถอยมา ถอยมา มา ถอย ถอยมา ได้ไหม เฮ้ย ถอยมา จะไปอย่างเดียวนะคะคุณแม่ เอฟ ซี เดี๋ยวโซ่รูดขาโอ้ คอยดูพี่ฝ้ายจะไปทางไหนเฮ้าเฮ้า เฮ้ย เฮ้า เฮ้านิ่งเฮ้ยเฮ้ย เฮ้า เฮ้ารอโยนโซ่ก่อนนะคะเฮ้า เฮ้าเฮ้า เอาตัวดันไว้เด้อนี่ เฮ้า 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 เฮ้ย ไม่ควานเอาตัวขังไว้นะขังพี่ป้าย ถอย ไปทางนู้น ถอยถอยเบนไป เบนไป เบน เชือกลูดรถไหมอ่ะพี่ฝ้าย พาไปกินอ่ามะม่วงก่อนนะคะเป็นมะม่วงป่า ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนาะสมัยก่อนนะคะคุณแม่ เอฟ ซี ยังไม่ได้โยนโซ่เลย <laughs> นี่นะคะไปแล้วนะคะ นี้แวะก่อนนะคะแวะแวะนะคะตรงนี้มีต้นไผ่ต้นข่อยนะคะที่กำลังแตกยอดออกใหม่นะคะ อย่างสวยเลยนะคะ ก็เลยพาพี่ฝ้ายมาแวะค่ะทุกคน นี่นะคะอ่าข้างหน้าเนี้ยนะคะจะเป็นต้นมะม่วงป่า นะคะ ก็พามาแวะนะคะ <laughs> อยู่ป่ามันก็จะแบบเนาะยังไม่ค่อยมีอะไรกินมากนะคะ ก็มีต้นข่อยนะคะ ต้นไม้นะคะ เครือไม้เนาะที่ที่พอ อ่าทำให้ อิ่มท้องไปได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องไปเติมหญ้าที่บ้านเอานะคะ ก็วันนี้มีกล้วยนะคะ ให้พี่ฝ้ายเช่นเคยนะคะ เราต้องไลค์นะคะ เพื่อมีคะแนนนะคะ เลี้ยงดูนะคะ น้องช้างนะคะที่เรารักเนาะ พี่ฝ้ายชอบใจใหญ่เลย ชอบใหญ่เลย อร่อยอร่อย ไปหามะม่วงไปหามะม่วงค่ะทุกคน มาหาต้นมะม่วง <laughs> ของชอบพี่ฝ้ายเมื่อกี้หล่นด้วย เก็บให้พี่ฝ้ายก่อน เป็นมะม่วงป่านะคะ นี่สุก อู้ตุ๊บแล้วอุ้ยเต็มเลยพี่ฝ้าย โอ้ย ฝ้ายฝ้ายอะ บัวกินหมดก่อน ค่าสวยก่อน จ้าสวยก่อนให้กิน จ้า ฮึบ นี่ เป็นมะม่วงป่าเก็บเอา นี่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  มาเร็ว มานี่มา แทนแทน จ้า ขอบคุณค่ะ อ่ะ อาปากชะแวบ นี่ ไปเป็นที่เรียบร้อย อุ้ยร่วงเยอะเลยฝ้าย ชะแวบ แวะกินมะม่วงก่อนกลับบ้านค่ะทุกคน โอ้ยดูเสียงเคี้ยว เอาชะแวบอ่ะ อ่ะป้อน ฮับ นี่ อร่อยเชียว เต็มเลยเนี่ย ชะแวบ ชะแวบ จ้าสวยก่อน ค่าสวย ค่าสวยก่อน นี่ จ้าสวย ค่าก่อน ค่ะอาปากรอ ฮึบ นี่ โอ้ย กว่าจะเก็บให้ได้กินทุกลูกเนาะ ค่าสวย ค่าสวยก่อน ละมุนมากกับมะม่วง <laughs> อีกลูก ต้องให้มันร่วงเยอะๆก่อนนะฝ้าย การกิน skill การกินมะม่วงของพี่ฝ้าย วัวมากินหมดนะ มันหมดแล้วอ้วน มาทางนี้มา มานี่มา มา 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 มาเร็ว มาเร็วค่ำแล้วเร็วๆ กินมะม่วงก่อนมา มาเร็ว <laughs> โอ้ยให้เก็บกินทุกลูกแบบนี้ไม่ไหวนะ เก็บเองเลย นี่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  มาเร็ว กินมะม่วงก่อนกลับบ้านเป็นมะม่วงป่านะคะ คุณแม่ เอฟ ซี มะม่วงป่าเนาะ ต้องมาแต่เช้า วัว วัวกินหมดก่อนพี่ฝ้ายนะคะ <laughs> ดูหน้าตาคนกินมะม่วงค่ะ หน้าตาคนกินมะม่วงไม่เปรี้ยวเลยอะ <laughs> เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวอะ <laughs> ก็มาเก็บคลิปน่ารักน่ารักของพี่ฝ้ายให้ได้ชมกันนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ออกจากป่า แวะกินมะม่วงป่านะคะ <laughs> แซ่บหลายนะคะ ไม่ไม่รู้สึกเปรี้ยวเลยนะคะ อร่อยมาก อร่อยจนไม่อยากกลับบ้าน นี่แหละนะคะ วิถีชีวิตของพี่ฝ้ายจ้า มาเก็บคลิปให้ได้ชมนะคะ กลับบ้านกันค่ะ กินมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับบ้านกันนะคะ มาทางลัดทางเดิมนะคะ ที่พี่ฝ้ายเคยมา นี่นะคะ ป่ายูคานะคะ คุณแม่ เอฟ ซี มาทางป่ายูคาตอนเช้าน่าจะมากินมะม่วงด้วยหรือเปล่า ซอยนี้นะคะ ถ้ามาแต่เช้าก็จะได้กินมะม่วงนะคะ เพราะว่าวัวชาวบ้านเขายังไม่ปล่อยมา แล้วก็มะม่วงมันหล่นตอนกลางคืนนะคะ มันก็จะเยอะหน่อยนะคะ พี่ฝ้ายก็ชอบมาก เป็นมะม่วงป่านะคะ สุกธรรมชาติจากต้นเนาะ อร่อยเลยแหละนะคะ กินยังไงก็ไม่เปรี้ยวนะคะ พี่ฝ้ายบอกว่ามันแซ่บมากนะคะ ก็อยากจะบอกว่าแม่ควานจะขี่พี่ฝ้ายกลับบ้านแต่ว่า <laughs> คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ขี่ขึ้นช้างไม่ได้แล้วคุณแม่จ๋า สาเหตุไม่ใช่เป็นเพราะแม่ควานนะ <laughs> คุณแม่จ๋า อยากจะบอกว่าพี่ฝ้ายเขายกขาไม่ขึ้นนะคะ คือยกขาไม่สูงเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนอ่ะเขาไม่ได้อ้วนขนาดนี้เนาะ แล้วทีเนี้ย อ่าเขาอ้วนนอนก็ไม่ได้นะคะ คือนอนไม่ได้เลยไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้คือนอนลุกนอนนะอ่าไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ แต่ก่อนยังพอนอนได้ ตอนนี้ไม่ได้เลยนะคะ ติดหน้าท้องนะคะ อ้วนมากนะคะ แล้วยกขาไม่ได้นะคะ มันติดพุงนะคะ มันยกไม่สูงนะคะ ยกได้นิดเดียว แล้วทีเนี้ยเราจะต้องกระโดดขึ้นแล้วเราก็ไม่ไหว <laughs> ด้วยขาเราสั้นนะคะคุณแม่ เอฟ ซี นี่ พี่ฝ้ายของเรานะคะเขาเขาอ้วนนะคะ แล้วทีนี้ก็แบบลำบากแล้วนะคะ ตอนนี้ เดินทางกลับบ้านนะคะ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ได้ชมนะคะ เอ่อถ้าไม่ว่างจริงๆเนาะ พรุ่งนี้เราก็จะพาพี่ฝ้ายนะคะไป เอ่อ จะพาพี่ฝ้ายไป ชั่งน้ำหนักกันนะคะ ไปตรวจสุขภาพกันเนาะ มาลุ้นกันนะคะว่าพี่ฝ้ายจะหนักกี่ตัน น่าจะอยู่ที่ประมาณสามตันนะคะ พี่ฝ้ายบอกว่า ฉันตัวเบานิดเดียวเอง แม่ขวัญขึ้นพี่ฝ้ายไม่ได้แล้ว พี่ฝ้ายอ้วนเกิน ยกขาไม่ขึ้น ส่งไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> แต่ก่อนเขาส่ง เอ่อขึ้นพี่เย็นนะคะ ไปขึ้นพี่เย็นกับพี่ฝ้ายเนี่ยคนละคนละแบบกันเลยนะคุณแม่ เอฟ ซี พี่พี่เย็นน่ะเขาจะเอ่อ นิ่มนวลแล้วก็แบบเนาะเขาเขาอาจจะหุ่นบอบบางนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ส่งได้สูง สูงกว่าพี่ฝ้ายเยอะเลย โอ้ย เขาส่งได้สูงแล้วก็เขา ขึ้นทางงวงก็ได้นะคะ แต่พี่นอนให้ขึ้นก็ได้นะคะ พี่เย็นเนี่ยได้ทุกรูปแบบนะคะ <laughs> แต่สำหรับพี่ฝ้ายเนี่ยนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี ไม่ได้เลย <laughs> ขาหน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วทีนี้ก็ จะบอกว่า เขาอ้วนแล้วเขาไม่นอนแล้วนะคะ นอนไม่ไม่ยอมนอนเลยนะคะ ยังไงก็ไม่ยอมนอนนะคะ เพราะว่านอนแล้วมันลุกยากด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะ แล้วก็บวกด้วยติดท้องเนาะอ้วนนะคะ ส่งส่งงวงก็ส่งไม่เป็นโอ้ยนะคะ ส่งงวงก็ส่งไม่เป็นขาหน้าได้อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าส่งไม่สูงแล้วนะคะ ส่งนิดเดียวเราต้องกระโดดอย่างเดียวเลยนะคะ แม่ควันก็ตัวหนักด้วย ขาก็สั้นอีกต่างหากนะ <laughs> คงต้องพกบันไดติดตัวแล้ว ไม่งั้นไม่ได้เลย บวกกับเนาะเราอาจจะแบบหน้าท้อง <laughs> ขึ้นช้างบ่อยท้องแข็งนะคะคุณแม่ เอฟ ซี การนั่งช้างขี่ช้างอะไม่ไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ มันปวดหลังปวดเอวแล้วก็ปวดหน้าท้องมากนะคะต้องเกร็ง นะคะกระโดดขึ้นช้างลำบากนะคะ กลับบ้านกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเปิดไลฟ์ผลไม้กันนะคะที่เหลือจากเมื่อวานเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจอุดหนุนป้อนผลไม้ให้กับ แม่สาวฝ้ายของเราด้วยนะคะคุณแม่ เอฟ ซี จ๋า นะเอ็นดูพี่ฝ้ายด้วยนะคะ